อาร์เซนอลล้างอาถรรพ์ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้สำเร็จด้วยการบุกมายัดเยียดความปราชัยกับแมนยูด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แม้ว่ารูปเกมของฝั่งทีมเยือนจะดูไม่ใช้ไรอย่างที่คาดแต่ก็ยังทำผลงานได้ตามเป้าคว้าสามแต้มสำคัญกลับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงได้อีกครั้งลุ้นแชมป์เดือดเดือดยันเกมสุดท้าย เก้าสิบ นาทีนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้ขอบสนามมาขยี้ให้ฟังกันนะครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
หากเรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงและตัวสำรองของฝั่งเจ้าบ้านแมนยูต้องบอกว่าสภาพทีมโคตรพิการแผงเกมมารับนี่ต้องมาใช้คาเซมิโร่ยืนคู่กับจอห์นนี่อีแวนซึ่งสภาพของทั้งคู่อยู่ในบั้นปลายอาชีพแล้วยิ่งต้องมาดวลกับนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมีความเร็วอย่างบุกาโยซาก้าเลอันโดทอสซามาตินโอเดกาดสภาพทีมเช่นนี้ใครเห็นก็ต้องบอกว่ารอดยากมากเหลือเกินยิ่งไปกว่านั้นแหละครับแมนยูยังขาดนักเตะที่สำคัญสุดในทีมอย่างกัปตันบรูโน่ที่เปรียบเสมือนเป็นผู้บัญชาการแนวรุกของทัพปีศาจแดงที่มีส่วนร่วมกับประตูไป ยี่สิบหก ประตูด้วยกันในปีนี้ซึ่งผลงานดังกล่าวบ่งบอกชัดเจนครับว่าพี่บรูโน่มีความสำคัญกับผีแดงขนาดไหนส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างปืนใหญ่ต้องบอกว่ามิเกลอาร์เตต้าจัดขบวนทัพมาแบบเต็มอัตราศึกพร้อมจะทะลวงตาข่ายแมนยูแบบไม่เหลือซากเพราะหากมองย้อนกลับไปมาเยือนถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดทีไรต้องพบกับความพ่ายแพ้ทุกที่ สิบหก นัดหลังสุดไอ้ปืนใหญ่สามารถเก็บชัยที่โรงละครแห่งความฝันได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแต่ทว่าแม้สภาพทีมจะเข้าขั้นพิการแต่ด้วยความที่เล่นในบ้านอ้อมล้อมไปด้วยเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องในโอลด์แทฟฟอร์ดบวกกับไม่มีอะไรจะเสียแพ้คริสตัลพาเลซเกมที่แล้วมาตั้งสี่เม็ดเกมนี้มาแพ้ทีมลุ้นแชมป์อีกนัดแม่งจะเป็นอะไรไปแต่ทว่าทางกลับกันทางฝั่งอาร์เซนอลครับต้องบุกมาชนะเพียงสถานเดียวเท่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องคว้าสามแต้มกลับบ้านไม่อย่างนั้นพวกเขาจะถือว่าเป็นการมอบแชมป์สมัยที่สี่ติดต่อกันให้กับเรือใบสีฟ้าไปโดยปริยายด้วยความที่มันมีอะไรต้องเสียไปเยอะในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกจะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยครับว่าปืนใหญ่ดูจะเกร็งๆและกดดันอย่างชัดเจนเล่นไม่เป็นธรรมชาติเหมือนนัดที่ผ่านมาแดนกลางจ่ายบอลเสียสเปซสปะจนเกือบโดนอยู่หลายครั้งส่วนแมนยูเองวันนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นได้ดีกว่าที่คิดไว้มากทีเดียวการบีบเพรสซิ่งได้ก็ถือว่าทำได้ดีมีโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่าทางฝั่งทีมเยือนด้วยซ้ำในครึ่งแรกแต่ได้ความเฉียบคมที่ยังไม่เป็นปัญหาทำให้ไม่สามารถฉกฉวยโอกาสในการขึ้นนำได้สิ่งที่แมนยูขาดหายไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือพวกเขาขาดคุณภาพในพื้นที่สุดท้ายดูติดติดขัดๆไปหมดหากมีนักเตะอย่างบรูโน่อยู่ในสนามเชื่อได้เลยครับว่าแมนยูแม่งอันตรายกว่านี้แน่นักเตะของแมนยูที่ผมอยากพูดถึงในเกมวันนี้คงจะหนีไม่พ้นอเลฮันโดการานาโชที่นับวันเข้ายิ่งใกล้รุ่นพี่อย่างแรดฟอร์ดคือทุกวันดูวูบวาบแต่ทว่าคุณภาพการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายเข้าขั้นบัดซบจังหวะไหนควรจ่ายกระดันยิงจังหวะไหนควรยิงกระดันจ่ายโดยรวมถือว่านี่เป็นเกมที่น่าผิดหวังพอสมควรสำหรับตัวเขาส่วนแม็กโทมิเน่ครับที่มารับบทบาทจอมทัพแทนบรูโน่ถึงกับถอนหายใจแรงเพราะว่าแม็กทอมไม่สามารถสร้างส้นตีนสร้างประโยชน์อะไรได้นอกจากวิ่งไปมาแปะบอลนิดๆหน่อยๆแถมยังสวมปลอกแขนไปกัปตันทีมอีกต่างหาก ส่วนนักเตะผีที่ต้องชื่นชมนะครับผมก็ขอยกให้อามัดดิยาโลเราว่าป่วนแนวรับของปืนใหญ่ได้เยอะมากควรได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงมากกว่านี้ต่างจากพี่อันโตนี่ที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงหลายรอบแต่กลับไม่สามารถสร้างความแตกต่างส้นตีนอะไรได้เลี้ยงกินตัวก็ไม่ค่อยผ่านทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างซึ่งอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นคือจังหวะที่ปืนใหญ่ขึ้นนำก่อนหน้าที่เสียประตูต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งแมนยูทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่คาเซมิโร่ดูเหมือนกระจิตกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัววิ่งก๊อกก๊อกจอกจอกแจ๊กแจ๊กขึ้นมาแบบช้าๆไม่สนแลแนวรับของทีมแม้แต่น้อยซึ่งเมื่อปืนใหญ่เห็นแบบนั้นแหละครับเบนไว้ก็เลยจ่ายบอลมาให้ไคฮาแวตโดยที่ไม่ล้ำหน้าก่อนจะตบเข้ากลางให้ทอสซายิงจ่อๆขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์การเสียประตูแบบนี้โทษใครไม่ได้นอกจากคาเซมิโร่ที่สติไม่อยู่ในเกมทีมเลยเสียประตูแบบหน้าตบกะโหลกและเกินเรียกว่าพี่ต้องรับไปเต็มๆครับดอกนี้ส่วนนักเตะที่เล่นโดดเด่นสุดในนัดนี้ครับคงหนีไม่พ้นวิลเลียมซาลิบ้าที่โชว์ฟอร์มได้เจิดจรัสดีเหลือเกินทั้งจังหวะพาบอลขึ้นหน้าบิวอัพเกมจากแดนหลังรวมไปถึงการแก้ pressing ของทางฝั่งแมนยูถือว่าเจ้าตัวทำได้ดีมากๆส่วนหน้าที่กองหลังอย่างการเข้าสกัดการเล่นเกมรับถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมแบบไม่มีทิฏฐิหากใครจำจังหวะที่กานาโชเลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษและซาลิบาเอาขาสกัดบอลไปต่อหน้าต่อตาได้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรเนียนส่วนชัยชนะในนัดนี้ของอาร์เซนอลครับผมส่งผลให้พวกเขาคว้าชัยเป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ถือว่าเป็นจำนวนชนะในซีซั่นเดียวที่มากสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกทั้งยังทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จนั่นคือการคว้าสามแต้มกลับบ้านส่งผลในอันดับในตารางแซงหน้าแมนซิตี้ขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงแต่ทว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดแมนซิตี้จะมีเกมนัดตกค้างกลางสัปดาห์ที่ต้องบุกไปเยือนสเปอร์ทีมคู่ปรับตลอดกาลของไอ้ปืนใหญ่หากทัพเรือใบสีฟ้าสามารถเก็บสามแต้มได้พวกเขาก็แทบการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันเพราะว่าเกมนัดสุดท้ายของแมนซิตี้จะเป็นการเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมซึ่งน่าจะเก็บสามแต้มแบบไม่ยากเย็นอะไรส่วนอาร์เซนอลจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเชียร์ทีมคู่อริอย่างสเปอร์ให้ชนะหรือแบ่งแต้มกับเรือใบสีฟ้าให้ได้เพื่อที่ปืนใหญ่จะต่อยอดไปลุ้นแชมป์ยันเกมสุดท้ายในวันอาทิตย์นี้ที่จะเตะพร้อมกันแม่งทุกคู่
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน